เฮ้ย ออกเยอะจัด วันนี้ครับก็มีอัปเดตมาเยอะนะครับรวมถึง Artifact ตัวใหม่ๆนะครับแล้วก็ปรับสมดุลค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมไม่ได้นะไอรางวัลคูปองกิจกรรมอัพเวลอะที่มันฉลองเปิดตัวฮีทอะเนี่ย First Assassin ก็จะบอกว่าใครเลเวลเก้าสิบคนแรกอันนี้เซิร์ฟเรานะครับไม่ต้องเสียเวลาเราจะเปิดกาชากันก่อนเลยครับ วันนี้เราจะมีสองการันตีพอดีนะครับแล้วก็ scroll แสงมืดอีกโอ้โหเยอะมาก ไอ ดี คนดีคนเดิมนะครับคาริซูตัวที่ขาดตอนนี้ตอนนี้เห็นเขาปรับมาใหม่อาร์คแสงบีดแสงอะไรเก่งขึ้นกันเต็มไปหมดผมก็โฟกัสไปที่ Magic Knight มืดก่อนเพราะมันยังโกงอยู่เลเวนมืดเงือกมืดอ่ะสามตัวนี้นะธาตุมืดส่วนธาตุแสงพาราแสง fairy แสงนกแก้วแสงโพแสงขอให้โพแสงน้องชาย ฮึบ วอร์มไปก่อน วอร์มไปก่อน สักยี่สิบใบห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มองแสงก็เก่งขึ้นเก่งแบบเก่งเลยเหรอ สวัสดีครับ สุขสันต์วันตรุษจีน ห้าร้อยใบนี่ถ้าตามทรงนะ ต้องห้าตัวสี่ตัวห้าตัวถึงจะไม่ขาดทุนนะในห้าร้อยอ่ะ ถูกไหม บีดมองแสงเก่งกว่าพลาแสงใช้คำว่าเก่งกว่าพลาแสงเลยเหรอ บีดมองแสงผมมีอยู่นะ ไอ ดี ผมมันมีอยู่เก่งกว่าพลาแสงเลยเหรอหว่านก่อนเลย ปลดเอฟเฟกต์ล้าง buff ล้าง buff คู่ต่อสู้สองอันล้าง buff แล้วหนึ่งเหรอปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังโอ้โหเฮียมันพลาแสงอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยนี่หว่าพลาแสงเวอร์ชัน buff ดาบหักดาบเอ้า ไอ ดี กูมีนะโอเคเดี๋ยวขอไปเช็ค fact นั้นนึงนะเมื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังจากถูกสำเร็จจะเร่งความเร็ว skill ระดับหนึ่งให้ตนเองเจ็ดวิโอ้ยเดือดว่ะเฮ้ยเดือดจริงอะนะเฮ้ยเก่งเลยอะเออเก่งจริงแล้วว่ะเดี๋ยวเราค่อยไปจัดนะ ไอ ดี เราเอาอันนี้ ไอ ดี นี้ก่อน ห้าร้อยกว่าใบห้าร้อยสี่สิบเจ็ดใบต้องออกสักสี่อะอ๋อถ้าบวกสิบห้ามีฮิวเพิ่มด้วยเหรอ เจ็ดสิบแรกผ่านไปยังไม่ออกสักตัว ไม่รอมาไม่รอแล้วครับเจ้าของ ไอ ดี บอกรอไม่ไหวแล้วครับเจ้าของ ไอ ดี บอกรอนานละ โอ้ย แปลกๆอะผม energy เยอะไม่ได้นะเพราะว่าไม่สบายนะครับเป็นไข้หวัดแล้วก็หวัดลงคอด้วยคือครบอะไม่รู้เป็นโควิดหรือเปล่ายังไม่ได้ตรวจเลยเนี่ยเออพูดถึงน่าไปตรวจหน่อยอะ เออเดี๋ยวผมไปตรวจโควิดหน่อยเดียววะ ใกล้จะหนึ่งส่วนสี่แล้วนะ เฮ้ยสีดำมารัวสีดำมารัวเริ่มเริ่มเริ่มมีภาพแสงออกเยอะด้วยวันนี้วันแสงเหรอโพแสงหรือเปล่าเนี่ย ไอ้การ์ดถ้าวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลยไม่ออกเลยออกตัวเดียวแต่เป็นโพแสงเอาไหม
誰もこの嵐から逃れることはできない。
โพมืดมาก่อนละ โพมืดมาก่อนละช็อตนี้ มาก่อนละหนึ่งสัตว์เอ้ยไม่โพแสงมาก่อนว่า เอามืดไปก่อน หาแต่มาหนึ่งตัวละ เป็นตัวใหม่นะเมื่อกี้
おとなしくした方が身のためだぜ。
ผิดสี สลัดแสงมาสองแล้วครับตอนนี้ไอ้ที่ผิดสีสองตัวละออกตัวดีนะออกตัวดีนะมาสองตัวแล้วนะตอนนี้
俺の目は暗闇でもよく見える。
หุ้ย บีดมืด มาสามแล้วนะ ไม่ซ้ำเลยฮะไอ้เชี่ยจะมาผิดสีหมดเลยเอาเรื่องอยู่นะ นี่ยังเหลืออีกสามร้อยกว่าใบเลยนะคนดูสี่ร้อยใบอ่ะที่ยังเหลืออยู่อ่ะตอนเนี้ยออกมาสามแล้วนะครับ ตอนแรกตัวแรกที่ได้มันเป็นมืดแล้วก็แสงแล้วก็มามืดอีกเฮ้ยหรือว่าจริงๆวันนี้มันวันมืดวะ สี่ตัว ตัวนี้ซ้ำนะครับแต่เรายังมีลูกเต๋าอยู่คนดูสี่ตัวแล้วจอกแสง ไปเอาเรื่องจัดว่ะ ไอ้เหี้ยกัดมันเอามาให้ผมเปิดทีไรมันออกดีตลอดเลยวะ แสงสองมืดสองนะตอนนี้ ยังไม่มีอะไรที่แน่ชัด โหกลับกันเมื่อกี้ถ้าสลับกันหมดเลยแม่งแบบคุ้มเลยอะ อันนี้สี่สี่ตัวถือว่าไม่ขาดทุนแล้วนะสำหรับผม มาไหม เจ้าของ ไอ ดี เขาคาดหวังตัวไหนอ่ะแน่นอนอยู่แล้วครับโพแสง อันนี้เราจะครึ่งทางละใกล้ใกล้จะครึ่งทางละ
俺は天空を支配するぜ。
ลิงแสงก็ไม่ได้ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยลิงมืด โอ้โห เหลือเชื่อ ห้าตัวเข้าไปแล้วนะ แต่ผิดสีหมดเลย นี่ครึ่งทางละ เฮ้ย ออกเยอะจัด หกตัวแล้วนะ หกตัว โอ้คุ้มแล้วผมว่าห้าร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบใบได้หกตัวนี่คุ้มแล้วนะ แต่ยังเปิดไม่ครบนะขาดอีกเยอะ แต่อย่างนี้แม่งมีทรงถึงแปดอ่ะ โอ้โหสี่ดาวรัวๆ ต่อไปต้องแสงละมืดมืดมาติดกันละ ยังมีการันตีอีกสองนะคนดู เริ่มเงียบเริ่มเงียบ อีกสองร้อยกว่าใบอาขออีกสักตัวสองตัวพอแล้วเนี่ย คุ้มไม่รู้จะคุ้มไงแล้วเนี่ย ตอนนี้หกก็ถือว่าคุ้มละแต่ว่ายังแบบไม่ได้คุ้มเวอร์ ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดี เหลืออีกสองร้อยห้าสิบใบครับคนดู สลัดมืดมีแล้วนี่แต่มาเจ็ดแล้วนะเจ็ดแล้ว โอ้คุ้มเกินไอ้กัสคุ้มเกินน้องพี่ขอให้น้องได้โพแสงว่า เฮ้ยแต่มันออกมืดเยอะว่ะ
忘れないで、
เฮ้ย
私たちの歌を。
เงือกแสง แปดตัว อะไรกันครับเนี่ยออกไม่หยุดไอดีผมสมพงษ์กับดวงนาดีจริง โอ้โห คุ้มจ้า แล้วเมื่อกี้เงือกทำไมไม่ออกเงือกมืดวะ ถูกปะ ก็ยังออกมืดเยอะกว่าแสงนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังเป็น เปอร์เซ็นต์มันก็ยังเฉลี่ยกันอยู่นะถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นมืดก็เถอะ โอ้คุ้มมากคุ้มคุ้มจัดๆแล้วตอนเนี้ย ก็เมจิกไนท์มืดมาเลยดิ อีกสองร้อยใบ ยังมีสิทธิ์มาอีกตัวสองตัวเลยเนี่ยผมจะบอกให้คนดู <laughs> เหลือร้อยห้าสิบใบครับ โพแสงอาจจะได้ตรงลูกเต๋าเหรอ เออมีสิทธิ์มีสิทธิ์ แต่ลูกเต๋ามีแค่สองลูกเองไง ตอนนี้แปดตัวนี่คือแบบคุ้มไม่รู้จะคุ้มไงแล้วนะแล้วแทบแบบแทบไม่ซ้ำเลย โพแสงพลาแสงเมจิกมืดเงือกมืดถ้ามาสักตัวจัดไปห้าสิบ gift sub ขอหน่อยว่า เมื่อกี้เงือกแสงมาละเดี๋ยวต้องมีเงือกมืดละ เฮ้ย สีดาวมารัว เหล็กร้อยใบ ร้อยใบสุดท้ายขอสักตัววัยรุ่น ร้อยใบสุดท้าย ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง แต่จริงมันจะไม่ให้เราก็ไม่น่าเกลียดแล้วนะคือได้ได้เยอะมากแล้วอะแปดตัว เยอะเวอร์อะ สักตัวว่า ก่อนหมดขออีกสักตัวว่าเกม แล้วมาที่บีดมืดอีกรอบหนึ่งครับเก้าตัว ของแท้นะ ไหนๆก็ไหนๆละสิบไปเลย อีกเจ็ดสิบใบอะ <laughs> เดินไหลเบียดกันไปหมดใช่ไหม อีกสี่สิบใบครับอีกประมาณสี่สิบห้าสิบใบ เฮ้ยแต่แม่งเวอร์จริงว่ะ รอบนี้เวอร์จัดเลยว่ะกัส แค่ยังไม่ได้แบบใช้ตวงใช้งานแบบเวอร์ๆมาสักตัวหนึ่งเฉยๆแต่ว่ายังมีลูกเต๋าอีกเพียบเลยนะ อุ้ย เฮ้ยสิบตัวอะไรกันครับเนี่ยสิบตัว <laughs> เหลือยี่สิบห้าใบ
さあ、狩りを始めよう。
สิบเอ็ดตัว เวอร์จะจัดครับเชี่ย มีมาอีกไหมยี่สิบกว่าใบเนี่ย มีมาอีกก็เวอร์ชิบหายสิบเอ็ดตัวนี่คือเวอร์มากแล้ว เวอร์มากแล้วครับตอนเนี้ย คุ้มค่าเลยมึงไอ้กัสดองไว้ให้กู หมด นี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วมีรีอีกห้านะครับเดี๋ยวมีตรงนี้อีกสิบสี่ใบอีกสองการันตีโอ้โหเปิดกันยับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชม